นะครับท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ วันนี้นะครับที่เราได้ ใช้พื้นที่
ต้องปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องเหมาะสมและพัฒนาตนเองของสตรีให้ดียิ่งขึ้น เพื่อนำไปสู่การสำคัญของการพัฒนาประเทศต่อไปพัฒนาสตรีอำเภอทองผาภูมิ ในฐานะองค์กรที่
ทุกท่านครับ ผมนายประเทศ และคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอทองผาภูมิที่ได้ ให้เกียรติผมมาเป็นประธาน เปิดโครงการฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพคณะกรรมการหลายๆองค์กรนะครับ ที่เกิดขึ้นได้และก็ส่วนใหญ่จะเป็นสุภาพสตรี และโดยเฉพาะในวันนี้เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพ เพิ่มความรู้ เพิ่มความชำนาญแต่ถ้ามีการทบทวนเพิ่มศักยภาพนะครับ ตำบลทุกหมู่บ้านซึ่งเป็นตัวแทน ของตำบลและก็หมู่บ้านที่จะเข้ามา รับการอบรมในครั้งนี้ เมื่อท่านได้รับการอบรมในครั้งนี้ก็ถือว่าท่านเป็นตัวแทนของหมู่บ้านของตำบลก็จะนำความรู้นะครับ ในวันนี้ไปถ่ายทอดสุภาพบุรุษที่ผมยอมรับว่า สู้ไม่ได้ ดู จากหลายๆองค์กรแล้ว ความสำเร็จมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ แล้วก็ขอให้คณะกรรมการ